ลองใช้ความสามารถว่ากับมือเลยที่ครับว่ามันอีได้ไหมนะครับ ธรรมดาเลย ลองเลยใจมือเลยครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี และก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับผม วันนี้สาโรจน์วิถีใต้ก็พามาตะลุยดงบอนกันนะครับ วันนี้ ว่ามาจับปลากัด ไม่รับนี่แหละตรงนี้นี่แหละนะครับ เดี๋ยววันนี้จะ คิดว่านะครับมาเงียบๆคนเดียวนะครับเพราะว่าเด็กนักเรียนก็วันนี้ก็โรงเรียนเปิดกันทีนี้ฝนตกนะครับเมื่อตอนตอนบ่ายๆนะครับผมคิดว่าปลากัดตรงนี้นะครับไม่ค่อยมีไก่ควรนะครับก็คิดว่าน่าจะเจอฟองเจอวอดมั้งอ่าก็เลย อยากเข้ามาเลยนะครับเพื่อว่าโชคดีจะเจอวอดมานะครับผมไปเล่พร้อมๆกันครับผม อ๋อตรงนี้ผมก็ได้ไล่ตัวแล้วนะครับนี่ทีเล็กนิดเดียวนะครับแต่ว่าปลาช่วยมากเลย เดี๋ยวผมจะว่าจะไปข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ ป่าบอลตรงนั้นแหละเดี๋ยวเราไปเล่กันเพื่อเจอฟองนะครับผม นี่ครับต้นกระตกน้ำก็สะอาดนะครับผม หน้ามาชอนปลากัดนะครับ เดี๋ยวปลากัดเขาจะไม่อยู่น้ำแบบนี้นะครับน้ำไหลแบบนี้ อ่าฝั่งนี้เละน่าใจได้ ใจได้ น้ำตื้นๆวันนี้ไปตาคานะครับอ่าผมเจอโฟงแล้ว เจอวอดแล้วครับ นี่ เดี๋ยวว่าอ่า นี่ครับผม เจอโฟงแล้วเจอโฟงแล้วนี่วิธีการหน้าปลากัด นะครับนี่ตู้โจเราเปิดแล้วแต่เจอโฟงนี่ เดี๋ยวเละคนครับใช้มือกันไปเลยที่ แมว โอ้โห ไม่เซียนไม่เซียนใจกับมือนี่ไม่เซียน อ่ะลองเลยลองเลยทางนี้นะครับมาวิ่งมาทำไม เอา โฟงอย่างช่วยครับ แต่ตัวอยู่น้อย นั่น นี่ เจอโฟงปลากัดโฟงเดี๋ยวเอาก่อนนะครับ นี่ปลาทุนหมักมันช่วยเลยวันนี้ เดี๋ยวเอาก่อนเอาก่อน อ่ะ เดี๋ยวก่อนมาก่อนนะ จะจับตรงไหน จับตรงนี้เลย อ่ะไปอยู่ในน้ำก่อนนี่นี่แมงมุมนี่ไม่ได้จริงนะครับ กัด เรียบร้อยเลย นี่ ได้เจอวอดนานๆสักทีกับหลักยอบเลยเดียวหลักยอบแสดงมาหลักยอบ อืม แสดงมาหลักยอบ ผมจะไม่เลวะ อยู่ไหน ล้างให้สะอาดนะครับนี่ อ่ะ ให้กันจัดชัด อ่ะลงกวด นี่ฟองที่น้ำตาลเลยครับ นั่น ลองใช้ความสามารถว่ากับมือเลยทีครับว่ามันอีได้ไหมนะครับ นี่ดิ ฟองที่น้ำตาลยังอยู่ไหม อ่ะไม่รู้ละ กับมือนี่เรานะครับผม อ่ะลองเลย นี่ครับไม่รู้หลักยบอยู่บนพลือ อุ้ยน้ำนะ ไม่รู้ว่าเอฟอยู่บนพลือนะครับ ไม่รู้อยู่ไหนอะนี่ ตัวไม่ใช่แต่ใดนะครับแต่ว่าได้เจอฟองมั่งก็ดีใจเลย นี่ได้เจอฟองมั่งก็ดีใจเลย นานๆในปลากัดฟองสักตีครับนี่ อ่ะ อ่ะอามอยู่เละ เอาหายอยู่นั่นก่อน ถ้ากับบานลาวตัวนี้ นี่ครับผม เอาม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 า อ่ะล้างน้ำก่อนนะครับล้างตัวสะอาดนี่ครับเข้าไป อ่า ก็ได้แก่กึ่งขวดแล้วแหละ ห้าฟองนี้กันห้าฟองนี้กันทีนี้ว่าฟองได้ครับผม ต้องใจเย็นเย็น เจอลูกปลาตัวเมียครับผม ทีนี้น่าจะไม่มีก่อยก่อยกวนมันมันก็เลยมีวอดนะครับมีฟอง ลุกเข้าไปในดงบอลแล้วครับผม ข้างหน้านะมีวังถ้วยเลยถ้าไปมากัดวอดถ้วยจังนะครับตรงนั้นนะอ่านี่นี่พบแล้วลาว พบแล้วลาว นี่ครับ นี่ ไม่รู้มันเอไปตรงไหนเลยแต่ว่า เลยก่อนเลยก่อน เห็นไหม อ๋อลองดูนะครับผมว่าผมมีใจมือได้บ้างไหม จับตากัดเราเลยที่กับบวด ไม่เจอกับ อ๋อลองใจนี่ลาว เจอไหมนี่ครับมันแอบอยู่ตรงไหน มันแอบอยู่ตรงไหน เออ เจอ อืม ใส่รองเท้าบูทนี่ครับไม่ใช่นั้น มันอยู่อยู่ตรงไหนสักที เอามาปากกระบาล เดี๋ยวตรงนี้เลยวอดก่อนนะครับผม ไม่เจอนะครับไม่ปลือ ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่ ตัวใหญ่อยู่ ล้างเนื้อล้างตัวก่อน ล้างเนื้อล้างตัวแล้วก็ปากระบานนะครับนี่เอาน้ำรับเข้าไป เอาไปลาว เข้าในดงบอสแล้วผมทีนี้ สนุกสนุกวันนี้สนุก สนุกมาก แต่เจอวอดแล้วครับผม โอ้ยห้าตั้งนาน ไม่คิดไม่ฟัน ห้าวังเล็กๆอ่านั่นแหละครับอยู่ใต้ใบใบหญ้า โอ้โห นูนกับหลักยบอยู่โด นี่ครับเห็นอะไรยังเห็นอะไรยัง เห็นแล้วมาเห็นแล้วมานั่น นั่น หลักยบอยู่นั่น เดี๋ยวผมว่าผมลองเลยใช้กับมือเร็วนี้ที่ผมอาจจะยับยับไปนิดแต่ว่า ถือเข้าไป มีอะไรบ้างมั้ยไม่รู้กินยาหรือว่าเออไม่ได้เลย นะลองเลยใช้กับมือเลยกับผม ก็จะได้ตัวมาผมว่ามีความรู้สึกว่า ปลาจะเข้าในมือผมแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ผมปรากฏว่าโอ้โห ยาได้เข้าในมือ อยู่ตรงไหน เอออยู่ตรงไหนเนาะ เดี๋ยวดิ อ่ะ เกี่ยวเกี่ยวก็ใจว่าปลา นี่ นะ เนี่ยลอกกันตี นี่วะ วอดอย่างช่วย อืม น่าไม่เจอครับผม ไปไหนได้แล้ว ไปกว้างดินหรือ <laughs> อ่า ไม่เห็นนะครับ อยู่อยู่มาข้างนอกนี้ เลือดเชื่อ อ่ะไม่ว่ากัน อะไรก็ได้กินแล้วนะครับ เพื่อเราต้องใช้สองมือ ถ้ามือเดียวมันอาจจะปลาดได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ในนี้ฟองได้ครับผม น้ำมันไม่ลึกน้ำมันนิ่ง ลองหาฟองเลยลองหาฟอง ปลาเราไม่มีใครกวนเขาก็ได้มีโอกาสสร้างรังรังไรครับ อ๋อเจอแล้วแล้วครับเจออีกวอดนึงแล้วแล้ว เจอแล้วแล้ว เดี๋ยวผมใจจ้องมือเลยนะครับวันนี้ ผมใจจ้องมือเลยนะครับ ก็ไม่เจอเหมือนเดิม เออ ไปไหนวะ อืม อืม โอ้โห นี่ไปไหนวะ น่ะ เจอว่าแต่ไม่เจอฟองแต่ไม่เจอตัว แสดงว่ามือไม่อย่างแรงในเรื่องการจับบอดนะครับผม เรือมันกัดเอาไว้เลยกืนถึงบ่อน้ำฝนตกลุงเช้ามันก็ไปเลย อืม โอเค ก็ ฝนฟ้าบ้านเราแนวแน่นอนไม่ได้นะครับ เมื่อกี้ตกกระตกนี่ผมเด็กเดียวโรมาประมาณสักสามสิบนาทีแล้วครับ ก็ ตากกันเลยนี่นี่นี่ ตากกันยัง ครบไปแล้วเลย ก็ไม่ปลื้อนะครับพอฝนตกมันก็ตากมันก็เริ่มประมาณนะครับ การเนี้ยบรรยากาศบ้านเราเด็กเดียวเนี้ยต่างกับป่ากับเปรี้ยวเลยครับเด็กเดียว หลังจากที่ว่าเด็กเดียวเด็ดเปรี้ยงๆนะครับตอนนี้พอฝนตก การเนี้ยบรรยากาศประมาณนี้นะครับ ก็มากับแดดลบด้วยฝนนะครับวันนี้ แสดงว่ามีกันตุกกระจาดวันนี้ มีทั้งแดดมีทั้งฝนมีทั้งฟองปลากัดนะครับให้ลุ้นแล้วก็ที่สำคัญครับผม นี่ครับปลากัดสวยๆครับผม นี่ผ่านมาเป็นชั่วโมงเลยครับ อ่า ยังไม่ตดซี่ที่นี่โอ้สุดยอดได้กันนั้นนั้นสุดเบอร์จริงๆครับผม เป็นการโจรปลากัดทีวันนี้ผมว่ามีความสุขจังนี่ <laughs> ชอบที่มีฟองนี่ครับไล่วันเลยครับนานเลย ลำกันแต่ว่ากันดุมดำดุมดำโจรกันบุมบัมบุมบัมไม่ใช่ปบฟองนี่บางทีก็ มันอาจจะพบมั่งเลยครับแต่ว่าไม่ได้เอ็นกันจะจะพันนี้นะครับแหมมีความสุขกันจริงๆนะครับผม หวังว่าทุกท่านก็คงจะมีความสุขเหมือนกับผมนะครับ ครับเพื่อนก็ ฝากคลิปนี้กันไว้ด้วยนะครับผมสาโรจน์วิถีใต้ครับฝากกดติดตามกันนะครับ สวัสดีครับผม